สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเพลงจุฬา เย้ สำหรับ EP ที่ 1 นี้นะคะ ในเรื่องของการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรี2คุณครูจะเสนอ trick วิธีดึงตัวร่วมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ครูเพลงหน่อยเนอะถ้าใครพร้อมแล้วเราไปดู trick วิธีการดึงตัวร่วมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำยังไง go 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 สำหรับวิธีการดึงตัวร่วมนะคะ หรือการใช้สมบัติการแจกแจงนั้นมี trick หรือ step การทำดังนี้ค่ะ คุณครูจะดึงตัวเลขกับดึงตัวแปรนะคะ ซึ่งการดึงตัวเลขนั่นก็คือการใช้หรมหรือตัวหารร่วมมาก นั่นก็คือเป็นตัวประกอบร่วมของตัวเลขทุกพจน์ที่ปรากฏอยู่นะคะ และก็อีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการดึงตัวแปร ซึ่งเราจะดึงตัวแปรที่เลขชี้กำลังน้อยที่สุดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทั้งตัวเลขและตัวแปรที่เราดึงจะต้องปรากฏร่วมกันในทุกๆพจน์ที่ปรากฏอยู่นะคะ ซึ่งคุณครูเน้นย้ำนะว่าไม่จำเป็นในข้อ 1 ต้องดึงทั้งตัวเลขและตัวแปรนะคะ บางข้อดึงได้เพียงแค่ตัวเลข บางข้อดึงได้เพียงแค่ตัวแปร บางข้อซับซ้อนหน่อยก็ดึงได้ทั้งตัวเลขและตัวแปร อยากรู้ว่าดึงยังไงแล้วใช่ไหมล่ะเราไปลองดูสายโจทย์กันเลยดีกว่าค่ะ go คุณครูมีให้ทั้งหมด 3 เลเวลนะคะ มาดูกันที่เลเวลที่ 1 ในการแยกตัวประกอบพหุนามค่ะ ข้อแรกนะคะ 7x ลบ14ถ้าเกิดใครจำ trick ไม่ได้นะครูมี hint หรือคำใบ้ให้ดังนี้ฟรับ trick ของวิธีการดึงตัวร่วมนะคะ คือเราจะดึงตัวเลข ดึงจากหรมของตัวเลขทุกพจน์เลย แล้วก็ดึงตัวแปรถ้ามันดึงได้ทั้งคู่นะคะ ก็คือตัวแปรต้องเป็นตัวแปรที่เลขชี้กำลังน้อยที่สุด ซึ่งต้องปรากฏทุกพจน์เช่นเดียวกันค่ะ มาดูกันที่ดึงตัวเลขในข้อนี้นะคะ ตัวเลขของเราคืออะไรเอ่ย7กับ14ใช่ไหมซึ่งหรมของ7กับ14ก็คือ7ง่ายนิดเดียวหนูดึงตัวเลขออกมาแล้ว มาสู่ดึงตัวแปรคุณครูถามว่าดึงตัวแปรได้ไหมข้อนี้ พจน์แรกมี x พจน์หลังมี x ไหมคะ ไม่มี ตัวแปรจะดึงได้ก็ต้องปรากฏทุกพจน์เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ดึงได้แค่ตัวเลข พอดึงได้ตัวเลขปุ๊บ ดังนั้นในวงเล็บตัวที่เหลือจะเป็นยังไงนะคะ มาดูการพจน์แรกในก้อนแรกคือ 7x ใช่ไหมคะ เราดึง 7 ออกมาแล้วจะเหลือแค่ x เดียว ส่วนก้อนหลังนะคะลบ14 เราดึงออกมา 7 แล้ว ดังนั้นก็จะเหลือแค่ลบ2ซึ่งลบ2ก็มาจากลบ14ตั้งหารด้วย 7 นั่นเองค่ะ อันนี้คือดึงตัวประกอบร่วมของข้อแรกจบแล้วเรียบร้อยได้เป็น7คูณ x ลบ2ค่ะ มาสู่ข้อที่2กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อ2คือ x กำลัง2บวก 3x ข้อนี้ดึงตัวเลขได้ไหมสังเกต พจน์แรกไม่มีอะไรเลยแสดงว่าตัวเลขเป็น1พจน์หลังเป็น3ใช่ไหมคะ1กับ3หรมคือ1ซึ่งถามว่าดึงหรมเป็น1ออกมามันมีประโยชน์อะไรไหมเอ่ยไม่มีเพราะตัวเลขข้างในไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงดังนั้นถ้าหรมเป็น1หนูข้ามการดึงตัวเลขไปสู่การดึงตัวแปรเลยค่ะตัวแปรปรากฏทั้งสองพจน์เลยสังเกตป่าว่ามี x ทั้งคู่ พจน์หน้าเป็น x กำลัง2พจน์หลังเป็น x เดียวหนูดึงตัวแปรอันไหนดีคะ ตัวแปรต้องเป็นเลขชี้กำลังน้อยสุดนั่นคือ x กำลัง1 x เดียวเก่งมากค่ะ มาดูกันว่าในวงเล็บจะเหลืออะไรก็ไปดูกันที่พจน์แรกพจน์แรกคือ x กำลัง2คือมี x 2ตัวเราดึง x ออกมาแล้ว1ตัวดังนั้นพจน์แรกจะเหลือแค่ x ตัวเดียวทันไหมคะ ส่วนพจน์หลังนะคะบวก 3x มันมี x 1ตัวแล้วเราดึงมา1ตัวแสดงว่าก็เหลือแค่บวก3อย่างเดียวไม่มีตัวแปรเหลือแล้วดังนั้นข้อนี้ดึงตัวประกอบร่วมได้ออกมาเป็น x คูณ x บวก3จบแล้วค่ะ สำหรับข้อถัดมาข้อที่3ไป 21 x กำลัง3 y กำลัง2ลบ28 x กำลัง2 y กำลัง3เริ่มกันลองทำดูนะคะดึงตัวเลขได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกชวิป ได้หรมระหว่าง21กับ28ก็คือ7ดึงตัวแปรค่ะสังเกตว่าตัวแปรมี2ตัวคือ x กับ y หนูทำทีละตัวแปรค่ะเริ่มจากตัวแปร x x กำลัง3กับ x กำลัง2เราดึงตัวน้อยที่สุดคือ x กำลัง2 y บ้าง y กำลัง2กับ y กำลัง3ดึง y ที่เลขชี้กำลังน้อยสุดก็คือ y กำลัง2นั่นเองค่ะ ดังนั้นจะเหลืออะไรบ้างนะคะวงเล็บหลังนะคะพจน์แรกจะเหลืออะไรเอ่ย เหลือ3คูณกับ x มายังไงก็คือเราดึงตัวเลข7มาแล้วใช่ไหมคะดังนั้นตัวเลขที่เหลือก็คือเอา21ตั้งหารด้วย7จะเหลือแค่3ส่วนตัวแปรค่ะ x กำลัง3มี x 3ตัวใช่ปะดึงมาแล้วบรรทัดถัดมาข้างล่างคือ x กำลัง2ดึงมา2ตัวดังนั้นจะเหลือแค่ x เดียวคือ x กำลัง1ทันไหมคะส่วน y y กำลัง2โจทย์มี y กำลัง2พจน์แรกแล้วมันก็ดึง y กำลัง2มาเลยก็คือดึงมาทั้งก้อนเลยดังนั้นจะเหลือตัวแปร y ไหม ไม่เหลือ ดังนั้นพจน์แรกก็จะเหลือแค่3คูณ x นั่นก็คือ 3x พจน์หลังบ้างหนูลองฝึกทำเหมือนกันนะคะ ลบ28ตั้งหารด้วย7จะเหลือ ลบ4เก่งมากลบ4ท่องไว้นะ x กำลัง2แล้วดึงมา x กำลัง2เหลือ x ไหม ไม่เหลือ x แล้ว y กำลัง3ดึงมา y กำลัง2ก็จะเหลือแค่ y เดียวคือ y กำลัง1ดังนั้นพจน์หลังก็จะเหลือแค่ลบ 4y ค่ะดังนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เรียบร้อยแล้วแยกตัวประกอบเป็น 7x กำลัง2 y กำลัง2คูณ 3x ลบ 4y นั่นเองค่ะ ไปต่อข้อ4เร็วชับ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 โจทย์ยาวมาก 30 x กำลัง2 y กำลัง3บวก36 x กำลัง3 y กำลัง2ลบ6 x กำลัง3 y กำลัง3 <laughs> พูดคือเหนื่อยเลยดึงตัวเลขกันก่อน ตัวเลขหรมอของทั้ง3พจน์นี้ก็คือ6เก่งมากตัวแปรค่ะ เริ่มจาก x x กำลัง2 x กำลัง3แล้วก็ x กำลัง3ดึงตัวแปรที่เลขชี้กำลังน้อยสุดนั่นคือ x กำลัง2ค่ะ y บ้าง y กำลัง3 y กำลัง2 y กำลัง3ดึงตัวแปร y ที่น้อยที่สุดก็คือ y กำลัง2นั่นเองค่ะและทีนี้เราดึงมาแล้วนี่คือตัวร่วมนะคะ ดึงตัวร่วมของทุกพจน์ดังนั้นแต่ละพจน์จะเหลืออะไรบ้าง พจน์แรกเอา30 x กำลัง2 y กำลัง3ตั้งหารด้วยตัวที่เราดึงออกมาคือ 6x กำลัง2 y กำลัง3จะเหลือ 5y ทันไหมคะ30หาร6ได้5 x กำลัง2ดึงมา x กำลัง2 x หาย y กำลัง3ดึงมา y กำลัง2ดึงมา2ตัวก็จะเหลือแค่1ตัวคือ y เดียว พจน์กลางนะคะทำเช่นเดียวกันจะเหลือบวก 6x และพจน์ท้ายก็จะเหลือแค่ลบ xy นะคะ อันนี้คือคำตอบในข้อที่4ค่ะ ถูกกันไหมเอ่ยใครถูกตบมือให้ตัวเองหน่อยเป็นกำลังใจแล้ว มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ไปดูต่อนะคะในข้อถัดมานะ ข้อที่5ค่ะสไตล์โจทย์เป็นยังไง ว้าว ข้อ5นี้นะคะ up level มาสู่เลเวลที่2แล้วทำไมคะ ข้อ5คือ a คูณ b ลบ3บวก b คูณ b ลบ3ดึงตัวเลขได้ไหม ตรงๆเลย ไม่เห็น ดึงตัวแปรตรงๆเลยได้ไหมคะเหมือนจะได้แต่ก็ ดึงไม่ได้นะคะ ข้อนี้มีความซับซ้อนนิดหน่อยก็คือเราจะไม่ดึงตัวเลขและดึงตัวแปรแบบเป็นพจน์เดี่ยวๆเล็กๆนะคะ แต่สังเกตว่ามันมีอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ก้อนวงเล็บซ้ำกันบิ๊กเบิ้มมากเลย นั่นก็คือก้อนวงเล็บ b ลบ3ใช่ไหม ปรากฏทั้งพจน์หน้าและพจน์หลัง ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราจะดึงตัวร่วมโดยดึงทั้งก้อนวงเล็บนี้ออกมาเลยค่ะ เราดึง b ลบ3ออกมาพจน์แรกเราจะเหลือแค่ อะไรเอ่ย เหลือแค่ a พจน์หลังเราจะเหลือแค่บวก b เอามาทั้งเครื่องหมายแล้วก็พจน์ที่เหลือนะคะ ดังนั้นข้อนี้ดึงได้มากที่สุดก็จะกลายเป็น b ลบ3คูณ a บวก b นั่นเองค่ะ มาสู่ข้อที่6 a บวก b คูณ x ลบ y บวก 5b คูณ x ลบ y สไตล์เดิมเลยเห็นป่ะเมื่อกี้คล้ายเมื่อกี้ ดึงก้อนวงเล็บซ้ำเห็นก้อนซ้ำยัง x ลบ y นั่นเองเก่งมาก ดังนั้นพจน์แรกจะเหลือ a บวก b พจน์หลังเหลือบวก 5b เอ๊ะ สังเกตว่าวงเล็บหลังนี้มันยังทำอะไรต่อได้อีกไหม ได้ บวก b บวก 5b ก็ยุบรวมกันเป็นบวก 6b ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายในการดึงตัวร่วมของข้อที่ 6 นะคะ จะได้เป็น x ลบ y คูณ a บวก 6b นั่นเองค่ะ สู่ข้อที่7โอ้โห โจทย์ยาวมาก ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะว่ามันยาว มันคือการซ้ำของทุกพจน์ของก้อนวงเล็บ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองใช่ไหมเอ่ย เราดึงก้อนวงเล็บนี้ออกมา เพราะ ดังนั้น3พจน์ใหญ่ๆเนี้ยจะเหลืออะไรบ้าง พจน์แรกจะเหลือแค่ 2a กำลังสอง b กำลังสองพจน์กลางจะเหลือบวก 3b กำลังสอง c กำลังสองพจน์ท้ายจะเหลือแค่เครื่องหมายลบ แต่เครื่องหมายลบอย่างเดียวแสดงว่าตัวเลขข้างหน้าก็คือ 1 นั่นเองเขาแค่ไม่เขียนนะคะ ดังนั้นข้อนี้จะดึงได้มากที่สุดก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสองคูณกับ 2a กำลังสอง b กำลังสองบวก 3b กำลังสอง c กำลังสองแล้วก็ลบด้วย 1 ค่ะ เป็นไงคะ เริ่มมีความซับซ้อนขึ้นมาเล็กน้อยแล้ว แต่น่าจะแม่นกันแล้วเนาะมาสู่ level 3 level สุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย the last one xy ลบ st ลบ xt บวก sy ว้าว ข้อนี้ดึงตัวเลขไม่ได้แน่นอน เพราะว่าตัวเลขไม่มีอะไรปรากฏอยู่เลย ส่วนดึงตัวแปร มันก็เหมือนจะดึงได้เนอะ แต่ตัวแปรมันไม่ได้อยู่ติดกันที่จะดึงได้ง่ายๆ แบบข้อที่ผ่านมาเป็นตัวเดียวๆนะคะ แต่จะดึงยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ถามว่าดึงเป็นแบบทั้งก้อนวงเล็บแบบเลเวล2ได้ไหม ก็ไม่มีก้อนวงเล็บอะไรที่ซ้ำกันทุกพจน์ใช่ไหมคะ ดังนั้นก้อนวงเล็บก็ถัดไป เรามาโฟกัสการดึงตัวแปรค่ะ การดึงตัวแปรนะคะ ไม่จำเป็นต้องดึงพจน์ติดกันนะไม่จำเป็นต้องเป็นตัว1กับตัว2ติดกันนะคะ บางครั้งโจทย์ในการดึงตัวร่วมนะคะ ดึงตัวแปรเนี่ย อาจจะต้องใช้แบบพจน์ที่1ไปจับคู่กับพจน์ที่3หรือพจน์ที่1ไปจับคู่กับพจน์สุดท้ายนะคะ ซึ่งสมมุติข้อนี้คุณครูพิจารณาดังนี้คือมองตัว x กับตัว s เห็นไหมว่า s เนี่ยมันจะไปพจน์แรกเนี่ยมันจะไปจับคู่กับพจน์ที่3ได้ และตัว s สีแดงของคุณนะคะ พจน์ที่2มันจะจับคู่กับพจน์สุดท้ายได้ ดังนั้นเราจะดึงแบบไขว้กันนะคะ ถ้าดึง x ออกมา x ออกมานะคะ จะเหลือแค่ y ลบ t ทันไหมคะ สีเขียวดังรูปเลยเนาะ และถ้าดึง s ออกมานะ สังเกตว่า s พจน์ที่2จะเป็นลบ st ใช่ไหมคะ พจน์สุดท้ายจะเป็นบวก sy หนูเวลาหนูดึงอ่ะ หนูดึงบวก s นะ บวกตัวบวกออกมา เพราะว่าอะไร เครื่องหมายมันจะได้ไม่เปลี่ยน ไม่ทำให้เรางงนะคะ ดังนั้นพจน์ที่2จะเหลือลบ t และพจน์สุดท้ายจะเหลือบวก y ทีนี้นะคะ หนูมาสังเกตตัวที่เราดึงออกมาเรียบร้อยแล้ว ในวงเล็บนะคะ y ลบ t กับลบ t บวก y มันเป็นไง มันคือตัวเดียวกันใช่ไหม ตัวสุดท้ายเนี่ยลบ t บวก y มันสลับที่กันได้ใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็น บวก y ลบ t ซึ่งก็คือในวงเล็บอันเดียวกับวงเล็บข้างหน้าเนอะ ก็จะได้เป็น x คูณ y ลบ t บวก s คูณ y ลบ t สังเกตอะไรอีกไหม มันไม่ได้จบอยู่แค่นี้ เห็นไหม เห็นไหม มันดึงก้อนวงเล็บเหมือนเลเวล2ออกมาได้ ซึ่งมันก็คือก้อน y ลบ t หนูก็ดึงก้อน y ลบ t ออกมาค่ะ ก็จะเหลือเป็น x บวก s อีก1วงเล็บนะคะ ดังนั้นข้อ 8 สุดที่แล้วคำตอบของเราก็จะได้เป็น y ลบ t คูณ x บวก s นั่นเองค่ะจบไปเรียบร้อยแล้วตบมือให้ตัวเองหน่อยสำหรับแบบฝึกหัดทั้ง 8 ข้อในการใช้ทริคดึงตัวร่วมที่ผ่านมาครูสรุปอีกครั้งนะคะ การแยกตัวประกอบพหุนามโดยใช้ทริควิธีการดึงตัวร่วมนะคะ เราจะดึงตัวเลขโดยใช้หอรมอและก็ดึงตัวแปรโดยใช้เลขชี้กำลังที่น้อยที่สุดนะคะ ซึ่งทั้งตัวเลขและตัวแปรที่จะดึงต้องปรากฏในทุกพจน์ที่เราจะดึงออกมานะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ที่ 2 การแยกตัวประกอบพหุนามโดยวิธีแยกวงเล็บนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนค่ะ อันยอง บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ